ไม่สาย
เอาไปเลย
ไป
ครับ
ติดตามค่ะ
ยังเลยครับพี่
อ้าวมันเลย15 วันแล้วนะ
ยังไม่ได้เงินคืนเลยครับ ไม่แต่ว่าผมมันไม่ได้ให้ผมให้เมาส์จัดการครับ ให้เมาส์ให้แม่ให้ทนายจัดการไม่อยากดูเองปวดหัวเครียดไม่ชอบเครียด
รวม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  รวมรวมๆแล้วมันก็คือหมดไปเยอะนะนิกกี้เนาะ
ถ้าของผมเองอ่ะ2.4 ล้านครับ แต่ว่าของเมาส์ของแม่รวมกันก็ประมาณ5 ล้านกว่าบาท
โอ้รวมๆกันก็เกือบเกือบ10
ก็เนี่ยครับถ้าเกิดผมไม่ได้รวมดอกเบี้ยครับพี่
ทั้งบ้าน
เพราะว่าถ้าเกิดรวมดอกเบี้ยได้10 กว่าล้านแต่ว่าอันนั้นมันคือมันไม่ได้น็อตได้อยู่แล้วไง
เออ
ก็เลยเอาแค่ทุนที่เราควักไปดีกว่าครับพี่
เอาย้อนกลับไปวันที่เราบอกว่าให้เวลา15 วันแต่มันเกินมาจะเดือนนึงแล้วเขายังมีปฏิกิริยาตอบกลับ
คือผมมันไม่ได้ตามเรื่องนี้เลยครับ ผมให้เมาส์กับแม่แล้วก็ทนายเป็นคนตามครับพี่ เพราะว่าผมไม่อยากเครียดละ
อืม อืม
ผมไม่ชอบเครียดไง
เราไม่ได้ไปอัปเดตกับแม่หรือกับทนายเลย
ไม่เลยพี่ ผมไม่อยากเครียดละ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องถามเมาส์กับแม่ครับ
มีความหวังอยากได้คืนไหม
ความหวังอยากได้คืนมันก็มีความหวังอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้หวังแบบขนาดแบบ 50% 100% ไง
อ่ะไม่งั้นแล้วทำใจไหมว่าทำไมไม่ได้คืน
ก็ทำใจว่าปีนี้ทำงานฟรีทั้งปีหนึ่ง
แหมปีหนึ่งหรอก
ทำใจเลย จริงๆเนี่ยผมคิดเลยผมต้องไปถ่ายรายการ100 กว่าครั้งอะว่าจะได้เงินคืนอะ
จริงเหรอคำนวณขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังไม่ตาย
เหรอ
ทำไมคิดบวกกันนิกกี้
อ๋อ
ครับพี่
ทำไมคิดบวก
ก็ไม่รู้จะเครียดไปทำไมอะ
อ่า
เราก็ยังมีชีวิตอยู่
ไม่แต่ความคืบหน้าคือทางเจ้าที่เขาก็ไม่ได้บอกเราว่ามันจะสามารถตามจับหรือเอาคืนยังไงบ้าง
ผมไม่ค่อยอยากไปคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมมันติดเล่น
อืม
ผมติดเล่นพอผมพูดติดเล่นแล้ว
ไม่จริงจัง
ผมพูดติดเล่นแล้วทนายด่าผม
เออ
เดี๋ยวรูปคดีมันเปลี่ยนไงผมไปพูดเล่นพูดอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยอ่ะถ้าเรื่อง part จริงจังให้ทนายเมาส์แม่เป็นคนจัดการนะผมไม่อยากเครียดครับชีวิต
เออ ไม่แล้วเมาส์กับแม่เขาเครียดไหมเพราะว่าเขาก็เยอะเหมือนกัน
ก็เดินเยอะ
แม่เขาก็เครียดครับ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ แต่แรกๆนี่เครียดเลยครับ
อืมอืมอืม
ส่วนไอ้เมาส์ก็หมดตัวครับ
ก็เข็ดกันทั้งบ้านไหมคะกับการลงทุนเนี่ย
โอเคพี่ระวังนะเนี่ยระวังนะอย่าไปลงทุนอะไรนะ
เออ
เพราะว่าไม่มีอยู่จริงหรอกที่ฝากเงินแล้วจะรวยขึ้น
เออ เออ
ไม่มีทางโดนหลอกทั้งนั้น
จะระวังอะไรไม่มีเงิน
ในมุม
ไม่มีให้ฝาก
พี่คนโดนหลอกเยอะนะตั้งแต่ผมพูดไปอะคน DM มาหาผมเยอะมากนะ
เออ อืม
แต่เขาไม่กล้าพูดเพราะเขากลัวแม่เขารู้กลัวพ่อเขารู้กลัวเพื่อนด่าว่าโง่
เออ อืม อืม
แต่จริงๆคนโดนหลอกเยอะมาก
บางคนเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาใช้อะไรเงี้ย
คุณน่าสงสารมีเยอะ
อืมแล้วอย่างนี้คือตอนนี้คืออย่างตัวเราเองเวลาใครมาชวนอะไรตอนนี้เป็นยังไงบ้างระแวง
ไม่เอาเลยอย่ายุ่งไม่ทำอะไรทั้งนั้นไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลย
ใครชวนลงทุนอะไรก็ไม่เอาแล้วเหรอนิกกี้
อืม
ผมด่าด้วยใครชวนอ่ะ ไม่เอาครับไม่ยุ่งครับ
คือทำเองคนเดียวดีกว่าสบายใจ
ก็กลับมาถ่าย YouTube ของเราเหมือนเดิมดีกว่า
อืม
กลับมาถ่ายรายการของเราเหมือนเดิมดีกว่า
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ถ้าสมมติว่าอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาสักอย่างหนึ่งจะทำเองแล้วไม่ไปลงทุนกับใครแล้ว
ก็คือถ้าลงทุนก็จะลงทุนกับโกบอยครับแค่2 คนครับเพราะว่าเราทำ
เออ
YouTube ช่วยกันมาครับ
ไว้ใจแค่คนเดียว
ถ้ากับคนอื่นก็ไม่ค่อยอยากทำครับ
เออ
แต่ YouTube ก็ยอดตกช่วงนี้
นะเครียด
คนดูน้อยมากเลยอะไปดูช่องแจ็คแฟนฉันหมดแล้ว
เออ ไม่เราทำยังไงอะเราก็เอาแจ็คแฟนฉันมาออกรายการเราดิ
โอ้ยเขาคิวไม่ว่างไง
อ๋อ
เขามาไงช่วงนี้เขามีเพลงสะบัดขุยไง
เออ
เพราะเราไม่ค่อยได้ดู TikTok หรือเปล่า
แล้วก็ติดต่อเขาไงบอกแจ็คมาเพิ่มยอดวิวให้หน่อยเพื่อน
เออ
แจ็คบอกเฮ้ยคิวจะไม่ว่างเลยอะนี่
เออ ตามกันเลย
ครับพี่ เขาไม่คิดค่าตัวครับแต่ว่าไหนๆจะออกด้วยกันทั้งทีเดี๋ยวรอมีลูกค้าครับเดี๋ยวค่อยไปออกด้วยกันทีเดียว
อ๋อแล้วลูกค้าจ้างลูกค้าเข้าได้
ใช่ ใช่ครับ
เออ
อ่ะไปออกรายการมันก่อนบอกว่าถ้าจะยกบ้านให้ใครยกให้ก้อยไม่ยกให้เมา
อ๋ออันนั้นผมก็พูดเล่นๆครับพูดเล่นๆใน YouTube ครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องยกให้จริงอ่ะก็ต้องยกให้ก้อย
เออ
เพราะผมเป็นหนี้บ้านอยู่อีก15 ล้าน หนี้บ้านนะ ผมเป็นหนี้15 ล้าน
เออ
ไอ้เมาส์มันจะผ่อนไหวเหรอ
เออ เมาไม่ห่วง
แม่ผมจะผ่อนไหวเหรอไม่งั้นก็โดนยึดผมเสียค่า
เออ
interior ไปแล้ว
เออก็ต้องก้อย
คนเดียวที่ผ่อนไหวก็น่าจะเป็นก้อย
แต่เขาก็มีบ้านเขาเองแล้วนะ
อันนี้คือแผนเราเหรอ
เขามีบ้านเขาเองแต่ว่าเงินเขาเนี่ยเยอะกว่าแม่ผม
อ๋อ
เยอะกว่าไอ้เมาส์เยอะกว่าผม
เออ
ก็ต้องยกให้เขาถ้าผมเป็นอะไรไป
เออ
ก็วางไว้ก่อนพี่
เขารู้ตัวยังเนี่ย
เรารู้ตัวยัง
ว่าเราจะเอาหนี้ไปเขา15
อะไรนะครับ
ล้านเนี่ย
เขาไม่รู้ตัวแต่เป็นการบังคับไว้
เออ
เพราะไม่งั้นบ้านโดนยึดแน่
เออ
นี่เราบอกเขาแล้วเหรอบอกแบบจริงๆจังๆเลยว่าจะยกให้เขาอ่ะ
ก็พูดซ้ำอีกทีนึงถ้าตายบ้านยกให้ก้อย
เอออันนี้คือเขารับรู้เราบอกเขาแม้ว่าเราพูดคำนี้ไปเรื่องนี้ไป
อันนี้ออกสื่อ
พูดจริงพูดจริงพี่แจ๊กกะลีน
ว่าแล้ว
เพราะว่าเป็นหนี้บ้านแม่ผมไม่มีตังค์อ่ะเขาผมต้องผ่อนบ้านเดือน 4-5 หมื่นอ่ะ
เออ
แล้วแม่จะขอตังค์ผมอยู่เลยอ่ะ
เออ
จะผ่อนได้ไง
อืม
เขาก็ต้องเอาสิเพราะว่าบ้านนั้นเขาเป็นคนเลือก
อ๋อ
ไอ้ interior เขาก็เป็นคนเลือกหมดผมแค่เป็นคนจ่ายตังค์
อันนี้บ้านหรือเรือนหอเนี่ย
บ้านหรือเรือนหอกันแน่
แต่ว่าเรือนหออะไรอย่างเงี้ย
คือยังไม่ใช่เรือนหอพี่แต่ว่าเวลาผมซื้อบ้านเนี่ยผมก็ให้ก้อยเลือก
อ่า
ทำ interior อะไรก็ให้ก้อยเลือก
เออ
ผมก็มีหน้าที่ไปจ่ายตังค์อย่างเดียว
เออ
ให้เขาตัดสินใจ
อ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งแต่งงานกันทำไงอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งแต่งงานกันก็มาอยู่บ้านหลังนี้
เออก็เรือนหอนั่นแหละ
คือก็เป็นหอนั่นแหละ
ถ้าวันหนึ่งนะ
เออทำไมเร็วนี้มันไม่ดีเหรอหรือยังไง
เอาก็เดี๋ยวไปพูดชัวร์ๆแล้วเอาสมมติถ้าวันหนึ่งไม่ใช่อ่ะไอ้นิกกี้เป็นไงขี้โม้อีกแล้ว
เออ ก็ใช่ไงพูดไปเลยให้มันหลักฐานมัดตัวเรา
คนนี้ มาออกกล้องเลย คนนี้เลย
พูดไปเลย
นี่
เราพูดไปเลยนิกกี้
ฮะ
พูดไปเลย
ไม่ได้ไปพูดเลยไม่ได้เดี๋ยวคนชอบหาว่าโอ้ยนิกกี้หลงแฟนว่าอะไรเงี้ยไม่ได้
เออ
ทุกวันนี้ไม่คลั่งรักเหรอ
เราไม่ได้หลง
ครับพี่
ทุกวันนี้ไม่คลั่งรักเหรอ
เราก็ข้างรักอยู่แล้วเพราะเรามีแฟนดีไง
นี
ใช่ไหมพี่เรามีแฟนดีเราก็ต้องรักแฟนเราไง
่ เออ
โอ้โหดีทุกเรื่อง
สาธยายนิดนึงสัก
ดีทุกอย่าง
ห้าข้อ
พรรณนาพรรณนาแล้วกันพรรณนา
หมาผมขี้รั่ว หมาผมขี้รั่ว
เออ
ท้องเสีย ผมเองอะยังไม่ไปเช็ดตูดหมาเลยเพราะว่าไม่ชอบขี้หมา
อ่า
แต่ก้อยทำ
แต่ก้อยเขาไม่รังเกียจเลยอะเขาเอาหมาผมแล้วเขาเอามือเขาอะ
เขาทำยังไง ไปลองขี้
มาแม่ลองขี้เกินไปเอาทิชชู่ไปถูตูดหมา แล้วแบบเฮ้ย
อืม
ทำไมเขาถึงแบบว่าน่ารักใส่ใจขนาดนี้
ถ้าเราป่วยจะยิ่งกว่านี้ไหม
ถ้าเราป่วยจะยิ่งกว่านี้ไหม ถ้าเราติดเตียง
สมมติอันนี้คือเรื่องสมมติ
ถ้าเราติดเตียง เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร เพื่ออะไร
เอออะไรอีก
เขาใส่ใจเหมือนวันเนี้ย เมื่อวานเขาถามผมว่าพรุ่งนี้มีงานที่ไหน
อืม
ผมบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์
เออ
เขาบอกว่าไม่ใช่ งานเมเจอร์รัชโยธิน
นี่
จำคิวไว้ด้วย
เขาใส่ใจเราเห็นไหมล่ะ
เออ แล้วเขามาไหมวันนี้
ถ้าเกิด เขาไม่มาเพราะ6ฉากไม่ยอมปล่อย
อ๋อ
เพราะนักแสดงติดโควิดเยอะไม่มีใครเล่นแล้ว ก้อยเลยต้องเล่นแทนจริงๆตุ๊กกี้กักตัวตอนนี้
เอาเวิร์กพอยต์อยู่นะ
ไม่ผมพูดเรื่องจริง
เออ
เอาอายกักตัว
เออ
ตุ๊กกี้กักตัว
ตรงนี้ครับตรงนี้
ไม่เหลือใครก็ต้องเหลือก้อยก้อยก็เล่นทุกฉาก
เออ
เอาจริงป่ะพี่จริงป่ะเวิร์กพอยต์จริงป่ะ จริงป่ะล่ะตุ๊กกี้กักตัวถึงวันที่ 21อายก็กักตัว
เออ อ่ะ
ผู้หญิงไม่มี
เอออ่ะเขาใส่ใจเรา เขาใส่ใจเราแล้วอะไรอีกเขาใส่ใจเช็คขี้หมาให้แล้วมีอะไรอีก
เขาก็ดีอ่ะ เขาก็ดีกับเราทุกอย่าง
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้างผัว
เรียกทั้งพ่อแล้วก็เรียกทั้งเพื่อน ยกเว้นผัวเดี๋ยวยังไม่ได้เรียก
เราอยากให้เรียกไหม เราอยากให้เรียกไหม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไม่เป็นไรหรอกแต่ผมกลัวเขาเสียลุกอย่าให้เขาเสียลุก
คือยังไงก็จะไม่ยอมเสียคนนี้ไปแล้ว
เขาดีๆอยู่
นี่ไป
แน่ๆใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ยอมเสียคนนี้ไปแล้วใช่ไหม
จะไม่ยอมเสียคนนี้ไป
ถ้าทำได้นะพี่
อืมอยู่ที่ตัวเราด้วยไหม
ก็อยู่ที่ตัวเราแต่ว่าใครโว้เมื่อกี้
ใจอ่ะใจ เพราะว่าปีที่แล้วเราหมักหักแน่นว่าคือคนนี้แต่งแน่
ก็คือคนนี้แต่ว่า
แต่งแน่
พี่เคยเห็นพวกดาราพูดเยอะๆป่ะล่ะแล้วสุดท้ายมันไม่ใช่ไง
เออ เออ
ก็อย่าพูดเยอะดีกว่า
แต่เราก็ผ่านมาแล้วนะ
ฮะ
เราเองก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วผ่านเรื่องอะไร
เออ เรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีภูมิต้านทานแล้วไง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ ใช่ครับ
เออพูดไปเลย
ฮะ นี่พี่คนนี้พี่แจ๊กกะลินวันนี้ไม่พูดอะไรเลยเหรอ วันนี้เงียบมากเลยอะ
ไม่ทันไม่ทัน จะไปแล้ว
เอาไปเลยกินข้าวเลย
อ่ะแล้วตอนนี้ก็คือผ่านทุกอย่างหมดแล้วทั้งสองบ้านโอเคเห็นไปมาหาสู่กัน
ใช่ครับพี่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะครอบครัว happy ทั้งคู่ฝั่ง
ครอบครัวก็ happy ทั้งคู่ครับแม่น้องก้อยก็น่ารักครับแม่ผมก็ชอบเขาครับ
เป็นช่วงชีวิตดีๆเนอะ
ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่โอเคอยู่ครับตอนนี้
อ่ะโอเค
อ่ะอีกคำถามหนึงค่ะพี่ตีจะถาม
ถามหน่อยว่ายอด YouTube มันลดลงมันกระทบต่อรายได้ของเราไหมเพราะส่วนมากเราจะมารายได้มาจาก YouTube มาจากคอนเทนต์อะไรเงี้ย
ครับพี่ ก็ รายได้ถ้ายอดวิวก็ลดลง 50-60% นะพี่
โอ้ครึ่งหนึ่ง
โอ้
เยอะขนาดนั้น
เลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะทำอะไรก็คนดูเป็นล้านเนี่ย
เป็นล้านตอนนี้เหรอ
แต่เดี๋ยวนี้บางคลิปมันเหลือ 200,000
อืม
เหลือแสนกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตกเร็วเราก็ดีพี่เราได้รู้ตัวเร็วไงว่าเฮ้ยเราเริ่มห่วยแล้วนะ
อ่ะ
อืม
เราแบบว่าต้องไปปรับปรุงตัวแล้วนะคนอื่นเขาดีกว่าเราหมดแล้วนะ
อืม
อะไรเงี้ยพี่ก็ดี
มันด้วยสาเหตุอะไรมันทำไมมันถึงตกพวก
คนเบื่อด้วยพี่
คู่แข่งเยอะด้วยไหมเพราะคนมาทำหมด
เดี๋ยวนี้พี่ตัวนี้เพื่อนเพื่อนดาราก็ทำหมด
อืม
นอกจากเพื่อนดาราทำแล้ว FC ที่คอมเมนต์น่ะ
เออ
ก็จะทำ YouTube เผลอๆพี่ก็ทำอันเนี้ย
ทำ
เดี๋ยวก็ไปลงช่องกันแล้ว เนี่ยนะเดี๋ยวไปลงช่องแล้วนี่
เออ
ลงช่องกันแล้วแล้วลงกันทีเนี่ยหมดเนี่ย
เออ
แล้วพอผมลงอ่ะเขาก็แบ่งไปดูเรียบตรงนี้หมด ยอดมันก็ตก
มีเคยเข้าไปขอ
แต่ว่าเรามันเป็นคอนเทนต์ของเราไงเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวที่แบบไม่มีช่องอื่นมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับพี่
เรามีแผนมาที่จะพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสที่แบบว่าต้องทำยังไงให้กลับมาเป็นเจ้าพ่อเหมือนเดิม
ก็ใช่พี่ผมก็คิดอยู่เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับยอดเริ่มขึ้นแล้วครับ
มีไปอ้อนวอนเพื่อนดาราบ้างไหมว่าเฮ้ยมึงอย่าทำได้เหอะไม่ต้องทำ
เฮ้ยมา collab กับเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องทำเลยแข่งกัน
อะไรนะครับ ขอเถอะนะเพื่อนๆดาราทุกคน ไปรับรายการไปถ่ายละครเหมือนเดิมดีแล้ว อย่าไปทำ YouTube เลยมันไม่รวยหรอกอย่ามา
ไม่รวยอะไรทำไมเรารวยซื้อบ้าน20
มันไม่
ล้าน
เอาก็ไม่รวยได้ไงเมื่อก่อนทำคนเดียวอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้แบ่งกันแล้วไง ใช่ครับพี่
อ่ะโอเค
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
Insert หน่อย insert หน่อย
เสิร์ชจ้ะ
แต่ตกลงไปบอกว่ารายได้หายไปเท่าไหร่
หายไปเยอะ
เท่าไหร่
50-60% นะต่อเดือนนะ
เยอะ
กี่ล้านกี่ล้าน
ก็ไม่เป็นล้านผมไม่ถึงล้านอยู่แล้ว
กี่หลัก
ก็ขายเยอะพี่ชัย
นิกกี้มาถ่ายรูปก่อนลูก
ไม่ถึงผมไม่ถึง
อันนี้กี้นะให้ติดไมค์ก่อน
มาแล้ว
เออนาที
นานแล้วครับ2 ปีได้ก็ดี
เออ
กี้ถอดหน้ากากหน่อยนิดนึง
มาก
ครับตอนนี้แก่
ไม่แก่
เด็กอยู่
2 ปีครับ
รอกว่าเดิมอีก
อันนิกกี้กล้องนี้นิกกี้กล้องนี้ลูกหนึ่งสองตึ๊บตึ๊บโอเค
นิกกี้กล้องนี้นิกกี้กล้องนี้เออทำไมมันหลอก
มันหล่อ
เพิ่งออกกำลังกาย
เดิน
เพิ่งออกกำลังกาย
แตกเนื้อหนุ่ม
ทำบุญหรือเปล่า
ไม่ครับเพิ่งออกกำลังกายครับเพิ่งฟิตเนส
ออร่าขึ้นไงออร่ามา
ขอโทษพี่
มองเลยหน่อย
เฮ้ยพี่ส้มสวัสดีค่ะ
อันนี้
ยับเลย
ครับพี่
ทำไมไม่ให้ลูกหนูไปออกรายการนิกกี้อ่ะพี่ชายมุกอ่ะ
ฮะ
อะไรนะครับ
น้องมุกเหรอ
ได้ครับ
มุกมันอยากไปออกงานพี่ส้มให้ไปออกอ่ะ
ใครน้องมุก อ๋อ ได้พี่ได้ครับ
พี่ครับ พี่ครับแท็กขวาตัวเองสาม
อ๋อได้ครับพี่ชายครับ
ได้ไหมคะ
นิกกี้เวิร์กพอยต์หน่อยนิกกี้
ครับ
แป๊บนึงเวิร์กพอยต์หน่อย
กดไลค์อ่ะ
พอยต์หน่อย
เอาเวิร์กพอยต์
ไม่อยากหรอก
เอกขอบคุณครับข้างหน้าครับ
ครับพี่ครับ
ข้างหน้า
ครับ